เมื่อหนุ่มวง BTS สลึมสลือตื่นเช้าง่วงนอนมากจนเกินไป สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดจะพามาส่องโมเมนต์หรือเหตุการณ์ที่น่ารักน่ารักของหนุ่มๆบังทันโซนยอนดันศิลปินชื่อดังระดับโลก ว่าด้วยในเรื่องการนอนหลับพักผ่อนแล้วนะคะ เราทุกคนหรือใครๆก็อาจจะเป็นเหมือนกันทั้งหมด อย่างการงัวเงียตื่นเช้ามากจนเกินไป สลึมสลือนะคะ สมองยังไม่ตื่นเต็มที่ การง่วงนอนสลึมสลือตื่นเช้ามากจนเกินไป การนอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหนุ่มๆบังทันโซนยอนดันก็เช่นเดียวกันค่ะ หลายคลิปนะคะ หรือรายการหนุ่มๆได้ไปออกนะคะ เราก็จะได้เห็นว่านอกเหนือจากที่เราจะได้เห็นพวกเขาอยู่ในรายการการออกงานรับรางวัลและงานอื่นๆนะคะ อย่างรายการ Run BTS BTS in the Soup เราก็จะได้เห็นพวกเขานั้นนะคะ ได้ใช้ชีวิตเป็นคนปกติทั่วไป ทั้งกิน นอน นอนเล่น นั่งเล่น ทำกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย อย่างการนอนหลับของศิลปินชื่อดังระดับโลกนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ารักนะคะ ไม่ค่อยจะได้เห็นมากนัก ทั้งลักษณะการนอนหลับของ member แต่ละคนนั้นนะคะ ก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป และแปลกๆรวมด้วย อย่างการสัมภาษณ์นี้นะคะ ถ้าจะให้พูดถึงว่าด้วยนิสัยการนอนที่แปลกๆของเหล่าสมาชิกนั้น เหล่า member นะคะ ก็ได้มีการจัดเรียงลำดับกันเลย อย่างจองกุ๊กน้องเล็กค่ะ เวลานอนจองกุ๊กก็จะใส่เสื้อผ้าปกติแบบคนปกติทั่วไป แต่พอเวลาตื่นเช้านะคะ ผ้าห่มก็จะหายหมด เสื้อผ้าได้ถูกถอดออกหมด อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อจองกุ๊กนั้นนอนหลับอยู่บนเตียงเท่านั้น และถ้าจองกุ๊กนอนบนพื้นแล้วคะ เขาก็มักจะทำความสะอาดพื้นขณะที่เขาหลับ คาดว่าน่าจะนอนดิ้นประมาณนี้ ต่อมาค่ะ อาร์ เอ็ม Leader เหล่าสมาชิกนะคะ ก็พูดพร้อมกันเลยว่าเสียงกรนดังมาก พี่จินนะคะ ถึงกับบอกว่ามันเป็นเสียงแผ่นดินไหว แถมเจ้าตัวนะคะ ยังรู้ว่าตนเองนั้นนอนกรนเสียงดัง เขานะคะมีการซื้ออุปกรณ์ช่วยป้องกันเพื่อไม่ให้นอนเสียงกรนอีกด้วย ในส่วนของพี่เจโฮปนะคะ member ได้บอกว่าเมื่อเจโฮปหลับเขามักจะสัมผัสร่างกายตนเองบ่อยๆ ซึ่งเหล่าสมาชิกนะคะก็รู้สึกแปลกมาก แทยองค่ะ สมาชิกบอกว่าเขามักจะพูดชัดเจนและเสียงดังมาก นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เหล่าสมาชิกบอกถึงความแปลกของลักษณะการนอนของเหล่าสมาชิก แล้ว member นะคะมีอาการง่วงนอนแต่ไม่ได้นอนค่ะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แน่นอนว่าต้องมีความสงสารนะคะ ทั้งน่ารักทั้งน่าเอ็นดูปะปนกันไป ยิ่งจองกุ๊กน้องเล็กค่ะ สุดจะเอ็นดู ทั้งเหงานอนนั่งหลับนอนหลับทั้งหลับสนิทค่ะ หนุ่มจองกุ๊กนะคะ ก็จะมักได้กลายเป็นมีมที่เราเหล่านั้นได้เห็นกันอย่างแพร่หลาย และถ้าเหล่าสมาชิกตื่นเช้ามากจนเกินไปล่ะคะแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ภารกิจใน Run BTS อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ พวกเขาต้องตื่นเช้านะคะ มาเล่นเกมตามที่พี่ๆทีมงานนั้นได้เตรียมเอาไว้ให้ ดูจากหน้าตาของ member แต่ละคนแล้วนะคะ ก็คือยังไม่ตื่นกันเลย หน้าตาก็คือมีความงัวเงียนะคะ หลับทั้งยืนก็เลยว่าได้ค่ะ ทั้งสีหน้าแววตาก็คือจะหลับแล้ว ขอเป็นหลับแป๊บหนึ่งได้ไหม คืออารมณ์นี้นะคะ ใครๆก็ต้องอยากนอนต่อทั้งนั้น อย่าง Run BTS อี พี ที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ถ้าหนุ่มๆนะคะจะต้องนอนแล้วต้องตื่นขึ้นมาเล่นเกม ต้องใช้สมองในการเดาเพลงนะคะ ต่อเพลงแล้วจะเกิดอะไรขึ้น หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แถมยังต้องร้องเพลงนะคะทายชื่อเพลงเนื้อเพลงร่วมไปด้วย รายการนี้จะหลับลึกไม่ลึกค่ะ ดูจากหนุ่มจองกุ๊กน้องเล็กค่ะ หลับลึกขนาดไหนนะคะ ถึงขั้นนอนกลิ้งตกบอกก็เลยว่าได้ค่ะ จนพี่ชูกาค่ะ นอนขำแทบไม่ได้นอน พลิกแรงขนาดนี้นะคะ จองกุ๊กก็คือยังไม่ตื่นเลย หลับต่อไม่มีอะไรกัน เรามาดูโมเมนต์เรื่องราวของพวกเขานะคะ ในตอนหลับและสลึมสลือ มาดูกันว่าจะน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหน
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ